สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะคะสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีนะคะ ก็มาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตพอทีวีอีกแล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตัวเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ ต้องกลับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพิ่นปากขอโทษขอโพยมาโอ้ยบ่เป็นหยังดอกอาจารย์เอ้ยอาจารย์ดอก เข้ามาตั้งสามสิบหกงวดแล้วเนาะอ้าว เข้ามาสามสิบหกงวดแล้วฮอตผิดงวดเดียว บ่มีไผจมให้ดอกอาจารย์ ผู้ที่เพิ่นจมให้ก็แสดงว่าเพิ่นบ่มีสติแล้วเนาะเข้าสามสิบหกงวด นะคะ เข้าสามสิบหกงวด งวดสามสิบเจ็ดหลุดหลุดทั้งสองตัว ผู้เจ้าหนึ่งเพิ่นให้สองสามงวดก็หลุดแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ของเราตั้งสามสิบหกงวด สามสิบหกงวด บ่หลุดมาหลุดงวดสามสิบเจ็ดค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาให้นางแล้วบัดนี้นางสิฟ้าวเขียนก่อนเด้อค่ะเนาะ <coughs> อันเพิ่นก็เป็นตาน้อยใจเด้มีคนโทรศัพท์ไปจมไปด่าเพิ่นพร้อมเพิ่นว่า เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่านั่น ไอ้เลขบ่ถืองวดเดียว อันด่าเฮาคืออั่นอีหยังนี่แหมว่าซั่นป๊าดผู้ใดคือมาใจร้าย <laughs> ใจร้ายใจดำเนาะอาจารย์เนาะบ่ต้องไปถือสาหรอกค่ะเนาะ เอาหูทวนลมไปโลดเฮาก็ถือว่าเฮาบ่ได้ยินก็ก็แล้วเนาะอาจารย์เนาะ ขอให้กำลังใจเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นติดตามอาจารย์นี่เพิ่นก็ต้อง เพิ่นก็ให้กำลังใจอยู่แล้วจ้ะเจ้เนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ติดตาม ไอ้ ตัวเลขวิ่งของอาจารย์นี่นะสามสิบหกงวดไม่เคยพลาดมาหลุดงวดสามสิบเจ็ด งวดที่สามสิบเจ็ดหลุดนี่อาจารย์บ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจเด้อ อ่าบ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจค่ะ งวดนี้มันเป็นวันที่สิบหกตุลาคมเนาะ อ่ะไป ท่านได้ใส่ไอ้แนวห้องก่อน สิพลาดอีกแล้วไม่ใหญ่ <laughs> เนาะก็เนาะเอาแนวห้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อัน ค่ะ อันนี้เป็นเลข อันนี้พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเลขสูตรสาวดำเด้อพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่มือวันที่หยังนี่ว่าเฮ็ดตั้งแต่วันที่สองบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสูตรสาวดำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แคปไว้ก็เด้อก็เด้อเลขเด่นเก้าหนึ่งเจ็ดสี่พี่น้องอันนี้สูตรสาวดำค่ะแคปหน้าจอไว้เลยจ้ะพี่น้อง แดงใจไว้โอ้ยแดงทั้งอันตัวหนังสือแดงทั้งเสือ มาสร้างว่าแท้ <laughs> ปั่นนัดกันไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะเอา ค่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะจ้าเด้อ ส่งข่าวไปถึงอาจารย์หนุ่มเมืองยศนำบ่ต้องเสียใจเด้ออาจารย์เอ้ย คนเฮาต่างจิตต่างใจเนาะเฮาก็อโหสิกรรมไปเนาะอาจารย์ อันนี้เลขสูตรของสาวดำพี่น้องสูตรที่สามค่ะให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะคะมาบัดนี้มาเฮ็ดสูตรของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะพี่น้อง เพิ่นมั่นใจแฮงค่ะงวดนี้ เนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันบ่ว่าเขาว่าเฮาเนาะ คันให้กำลังใจกันมันน่ะมีแฮงยาวๆโลดเด้ <laughs> เอางวดประจำวันที่สิบหกนะคะงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมค่ะ สิบหกตุลา ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศ มา โอ้สีแดงเมื่อคือแดงเมื่อแต่เห็นนี่ <laughs> หนุ่มเมืองยศคือหนุ่ม หนุ่มเมืองยศคือจังหนุ่ไอ้เพิ่นนั่งมือนั้นนั่งเว้าไปมี เอฟ ซี เพิ่นตอบมาแล้วเนาะก็คือหนุ่มยโสธรค่ะพี่น้องอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ผิดหวังนะจ๊ะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ อือ เพิ่นให้ถึงมาตั้งสามสิบหกงวดเนาะพี่น้องผิดงวดเดียว บ่เป็นหยังก็แต่สาวดำยังซื้ออันวิ่งเจ็ดกับแปดให้เราบนล่าง สี่พัน บาท วิ่งตัวละพันบนล่าง บ่เข้าก็บ่เป็นหยังค่ะ โอ้ยก็เพิ่นเข้ามาตั้งสามสิบหกงวดแล้วเนาะแต่บ่เข้างวดเดียวเนาะ <laughs> แต่บ่เข้างวดเดียวเนาะพี่น้องนะงวดนี้ก็เข้าแล้วล่ะเนาะอืมวันนี้เราก็ต้องมาเริ่มนับ บัดนี้เพิ่นให้มาบ่คือเก่าเด้บัดนี้ค่ะเมื่อทุกเทื่อเพิ่นสิให้สองตัวบนล่าง ส่วนมากสิเข้าบนเด้อค่ะเด้อเลขเพิ่นน่ะ งวดนี้บ่ต้องค่ะ อาจารย์ว่าบ่ต้อง อ่า เพิ่นว่าบ่ต้องเลยคุณแม่ซั่น อ่าวิ่งบนล่างเพิ่นให้หางเดียวเลยบาดนี้ ให้หางเดียวเลยบัดนี้พี่น้อง เพิ่นให้หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อนำเลย บนล่างตัวละหมื่น อืม ฟันธงหางเดียวเลยพี่น้องบนล่างหางเดียวโคโลเลยจ้ะบาทนี้มาจับคู่บัดนี้ค่ะ สามตัว ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาว่าเฮาเนาะ สามตัวบน วันนี้ยังสิมีเบิ่นอยู่บ่พี่น้อง แต่ปกติมันบ่เคยออกเบิ่นออกหามดุเด้เนาะ เพิ่นให้มาแค่สี่หางเด้อพี่น้องเลขสามตัวเพิ่นให้มาแค่สี่หางค่ะ สี่หางเท่านั้นพี่น้อง สองตัวเพิ่นก็ให้แค่สี่หางค่ะพี่น้อง ให้แค่สี่หางค่ะ เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเนย ขีดเส้นใต้ให้ก่อนนะจ้ะ วันนี้เพิ่นให้มา ซ้ำว่าเปิดไอ้นั่นไม่พี่น้อง เพิ่นให้มาแค่สี่หางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ ให้มาแค่สี่หางเท่านั้นค่ะ เพิ่นให้มาแค่สี่หางค่ะ ปากกาด้ามหนึ่งนี่เขียนได้แค่ สาม สามคลิปเท่านั้นเนาะนี่เนาะ อ่าหมดแล้ว อืมสามคลิปอีหลีตัน สร้างว่าแต่ เอาพี่น้องแล้วแล้ว <laughs> อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มานะคะวิ่งบนล่างหนึ่งนะคะแล้วก็สามตัวบนให้มาที่สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งสาม สี่แปดหนึ่งกับสองตัวให้มาหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดหนึ่งกับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะคะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อจ้า เอา แคปหน้าจอไว้เลยจ้าทั้งไหนทั้งนี้บ่ แคปหน้าจอไว้เลยจ้าเอา แคปไปจ้ะ หนึ่งสองสาม <laughs> ฉันเฝ้ามองผ่าน แอบอ่านทำลายของเธอ อยากรู้เรื่องราวนะเอ่ย ด้วยเผลอแอบปองห้อง ใจ วันไหนไรเน็ต จะเป็นด้วยเหตุผล ใด ครุ่นคิดวุ่นวายในใจ เหมือนไกลสุดโค้งขอบฟ้า โอ้แค่นี้แล้วแค่นี้แล้ว <laughs> ขอท่านโชคดีจ้าถ้าเหลือตนก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่ๆจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าเอาแคปเลยจ้า อ่ะแคปเลยนะคะ อ่ะ ชัดเจนเนาะ เอา